ไม่ครับ ชีวิตอะไรที่เขาอยู่แล้วเขามีความสุขตรงไหนเขาก็อยู่ไปเถอะ
ครับ
มันเหมาะสมกับเขา ผมอยู่ตรงนี้ก็เหมาะสมเพราะว่าผมเห็นว่าชีวิตที่สมถะเรียบง่าย พึ่งตัวเองได้แล้วคนอื่นได้พึ่ง ผมว่ามันเป็นชีวิตที่มีคุณค่า
อืม
แต่ว่าเทียบเป็นมูลค่ามันอาจจะไม่ได้มีอะไรเลย เพราะวันๆผมเหมือนผมไม่มีรายได้อะไรนะ แต่ผมก็อยู่ได้โดยของที่ผมปลูกจากความขยันความสมัตมนะของผม การทำนาทำแปลงเกษตรต่างๆอะไรต่าง
อืม คือพอมาปรับใช้ชีวิตแบบนี้แล้วเนี่ยทุกอย่างมันก็ดูเรียบง่ายไปหมด
ๆใช่ ครับ มันไม่ได้ยุ่งยากไงวันนี้คนคนอย่างที่บอกอะที่เขาขยันคือเขาทุรนทุรายเพื่อจะให้อยู่ให้ได้หรือเปล่า
ครับ
แต่ผมทำเหมือนมันลำบากในความรู้สึกของเขา แต่ว่าผมทำนาปีหนึ่งเนี่ย ฤดูเดียวดูแลให้เต็มที่เลยนะข้าวอายุร้อยยี่สิบวันคือสี่เดือนเนี่ย มันได้ห้าหกเกวียนผมกินไปต้องหลายปีอะ พอทำแล้วไม่ทำอีกเลย ผมสามารถอยู่ได้ต้องหลายปีแล้วคนเมืองเนี่ยถามว่า
ครับ
ทำงานเดือนหนึ่งเนี่ยเขาอยู่ไปได้กี่ปี ใช่ไหมล่ะ เรื่องของแค่กินแค่อยู่เนี่ย แต่ไอ้ความบำรุงบำเรอฟุ้งเฟ้อไอ้ความต้องการส่วนเกินของชีวิตเนี่ย วันละล้านก็ไม่พอบางคนเงินเข้าตัวเองวันหนึ่งเป็นพันล้านร้อยล้านก็มี แต่คนพวกนั้นก็ยังทุรนทุราย
อืม
ไม่รู้หยุดรู้หย่อนรวยไม่รู้จบ
คือพอไม่พอนี่มันก็อยู่ที่ที่ตัวเราเอง
ที่ตัวเราเองแต่ว่าเขามีเป็นร้อยล้านพันล้าน หรือเป็นล้านล้านเป็นแสนแสนล้านเขากินข้าวเขาก็กินแค่แค่อิ่มเดียวอะครับ เขาจะนอนเตียงทองหรือนอนพื้นแบบนี้เนี่ย มันก็ตื่นเดียวแต่สาระของการนอนมันไม่ได้อยู่ว่านอนเตียงทองห่มผ้าทองคำ สาระของการนอนอยู่ที่การได้ร่างกายเราได้พักผ่อนเต็มที่จิตใจเราได้พักสงบตื่นขึ้นมา ร่างกายเราสดชื่นจิตใจเราแจ่มใสพร้อมที่จะทำภารกิจในแต่ละวัน ก็แค่นั้นแหละสาระของการนอนสาระของการนอนมันไม่ได้อยู่ที่ที่นอนนะ